แจ็คหม่านะคะเขาเคยไม่ประสบความสำเร็จอะไรหลายต่อหลายอย่างมากๆเลยนะคะแล้วอาชีพที่เขานะคะเห็นคนแล้วก็เป็นอาชีพที่เขาเนี่ยตั้งคำถามมากที่สุดคือเขาไปเป็นไกด์เขาไปเป็นไกด์เพื่อที่จะนำคนนะคะมาท่องเที่ยวแล้วเขาก็เห็นผู้คนหลากหลายนะคะแล้วก็หลากหลายความคิดมากๆแล้วเขาก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะหรือว่าตั้งคำถามกับคนอื่นก็ตามเขาพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันจะไม่ประสบความสำเร็จจริงๆหรอแม้กระทั่งเวลาที่ฉันไปสมัครงานหลายๆที่นะคะแล้วก็ไม่รับเขาเนี่ยเฮ้ยมันใช่เหรอหรือว่าคนที่เติบโตในประเทศโลกที่3เนี่ยจะไม่มีทางกลายเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงจริงๆหรอคือคนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงหรือว่าคนที่เขาทำธุรกิจเขามักจะตั้งคำถามเพราะว่าเสียงที่เขาได้ยินจากคนอื่นเนี่ยมันจริงหรือเปล่าหรือเวลาที่ตอนที่ครูทำถ้วยรางวัลนะคะคนก็จะถามครูว่าเอ้ยมันจะแข่งกีฬาตลอดเวลาเหรอหรือว่ามันจะขายอะไรได้ทั้งปีวะคือครูก็นั่งตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะคือแบบถ้วยรางวัลเนี่ยมันสามารถที่จะทำเป็นของพรีเมียมก็ได้หรือว่าจะทำให้กับคนสำคัญในโอกาสอื่นๆที่ไม่ใช่กีฬาก็ได้คือครูก็ตั้งคำถามกับตัวเองแล้วก็คิดว่าแล้วฉันจะต้องไปจบกับงานรัฐวิสาหกิจหรืองานราชการตามที่ครอบครัวของฉันน่ะเติบโตแบบที่ฉันเติบโตมาในสังคมที่คนที่เขาทำรัฐวิสาหกิจหรือว่าราชการตลอดชีวิตฉันเลยเหรอคือฉันไม่สามารถที่จะทำธุรกิจอื่นได้เลยเหรอคือคุณน่ะต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่คนเขาพูดสิ่งที่คนเขาบอกคุณใส่หัวคุณเพราะคุณอย่าลืมว่าสังคมที่คุณอยู่น่ะมันก็อยู่ในสังคมหนึ่งถ้าคุณมองไปอีกสังคมหนึ่งเขาก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นการที่คุณเอาตัวเองอะไปอยู่กับสังคมหนึ่งกับอีกสังคมหนึ่งมันต้องแตกต่างความคิดมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วสิ่งที่คุณจะทำได้คือคุณต้องหา mentor ค่ะ mentor เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยถ้าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในด้านไหนคุณจงเชื่อ mentor เชื่อคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆครูไม่ได้บอกว่าคนที่เป็น mentor จะพูดถูกต้องทุกอย่างหรือว่าหนังสือเล่มเนี้ยจะต้องดีหรือว่าถูกต้องทั้งหมดคุณอย่าลืมว่าหนังสือเล่มนึงเนี่ยมันก็จะมีนัยยะของผู้เขียนว่าเขาต้องการสื่ออะไรและสิ่งที่เขากำลังสื่อออกมาเนี่ยอาจจะใช้ได้ในยุคนั้นหรือว่าอาจจะใช้ได้ในแค่ยุคนี้แต่โค้ชหรือว่า mentor เนี่ยค่ะเขาก็จะเก่งในเรื่องนั้นๆณปัจจุบันนี้เท่านั้นคุณก็เลือกแล้วคุณก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็ตั้งคำถามคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะคะเขามักจะตั้งคำถามแต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จและใช้ชีวิตอยู่อย่างเชื่อฟังคนอื่นฟังเสียงคนอื่นให้เขา control ชีวิตคุณอยู่เลือกที่จะฟังเสียงคนนั้นว่าเฮ้ยมันดีป่าวะเฮ้ยมันจริงป่าวะอ๋อโบราณเขาบอกมาแบบนี้โบราณเขาบอกว่าได้อย่างต้องเสียอย่างถ้าชีวิตกูดีอย่างเนี้ยชีวิตกูจะต้องเสียอะไรบางอย่างไปเขามัวแต่ฟังเสียงพวกเนี้ยเขาไม่ถามตัวเองว่ามันใช่หรือเปล่ามันมีความสุขหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขามีความสุขแล้วหรือยังเขาให้คนอื่นมีความสุขหรือเขาให้ตัวเองมีความสุขกันแน่หัดตั้งคำถามกับตัวเองว่าตัวเองมีความสุขแล้วหรือยังเป้าหมายตัวเองชัดแล้วหรือยังและสิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยมันจริงหรือเปล่าอย่าลืมนะคะคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ชอบตั้งคำถามค่ะ